ใครร้องได้ช่วยรีบร้องนะฮะ เข้าไป บีบน้ำตาเราบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอขอโทษเรื่องวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ให้ยกโทษให้เธอได้ไหม น่าเห็นใจ เธอที่น่าเศร้าเล่าเรื่องเขาฉันไงก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นโสดแต่ถ้าเธอยังมีเขาเธอจะกลับมาหาฉันไหม ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รักเอาเลยนี่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะลืมเขาและไม่มีวันกลับมาเอาเลยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลารอคอยอะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน เข้าใจ เธอนั่นแหละที่บอกว่านั้นว่าฉันนั้นไม่ใช่ แล้ววันนี้โลกจะแตกหรือว่าฟ้าจะถล่มเธอที่มาคอยฉันกลับไป ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหม ที่รักเอาเลยนี่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะลืมเขาและไม่มีวันกลับมาเอาเลยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลารอคอยอะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน เหลืออีกหนึ่งรอบนะฮะ ทุกคนช่วยริดร้องนิดนึง ถ้าพร้อมแล้ว เอาให้ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาเอาให้อย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันพร้อมกัน ที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาเอา อย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน โอ้ ยังไงก็ไม่มีวันได้คืน ขอบคุณฮะขอบคุณครับ จบแล้วนะครับ3เพลงอุ้ยตายอุ้ยสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ตอนแรกคิดว่าจะไปประกวด SME กับเขานะครับ ตอนนี้ก็ไม่ไปแล้วนะครับ พอแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับอากาศก็ร้อนเหมือนกันนะฮะ นี่หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าพัดนะครับ อะไรนะฮะ แบ่งด้วย ฉันไม่รู้จักเธอ เดี๋ยวฝากเก็บนิดนึงนะ ขอบคุณครับ ซับหน้าซับตานิดนึงนะครับก็นะครับ ขออะไรครับ ทิชชู่เหรอ เอาไปทำไมอ่ะ ฮะ เอาไว้บนหัวนอน ต้องเอาอ๋อ นี่ก็นึกว่าอะไรเข้ามาในงานได้เมื่อกี้ตาเหลือบไปเห็นนะฮะ เอาไว้บนหัวนอน ได้ครับต้องไม่ต้องไหว้นะครับแค่เอามาแตะตามตัวก็พอนะครับจะได้สิริมงคลนะฮะ ฝากให้นะครับฝากนะครับ ครับ ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับฝากดูแลกระดาษทิชชู่ของดีๆด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ใส่กรอบเลื่อมทองนะครับ ครับ เอาอะไรอีกอะ ทิชชู่ เอาที่ยังไม่
ใช้ ที่บ้านหมดแล้วฮะ เข้าห้องน้ำมีปัญหาหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวขอดื่มน้ำก่อนสักนิดนึงนะ อันนี้ก็ขอ เอาไปทั้งตัวนี่เลยไป โอ้ด้วย นะฮะ หลอดก็เอาละครับ ฝาด้วยส่งชิงโชคไม่ได้นะ นะอ่ะ ก็เดินทางมาถึงเพลงสุดท้ายนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งก่อนนะฮะว่าหลังจากจบเพลงสุดท้ายนะฮะกิจกรรมเรายังไม่หมดนะลิศก็จะมีโชว์ทำอาหารโดยเชฟลิศนิดนึงนะฮะรอดูได้นะครับแล้วก็เผื่อโชคดีจะได้ชิมนะฮะหรือเปล่านะฮะ นะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับโครงการนะครับประกวด GSB นะครับสุดยอด SME Startup ตัวจริงขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว ขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ที่จัดงานดีๆอย่างนี้นะครับให้ เหล่า SME Startup ได้มาประกวดกันแล้วก็ทำให้ลิศกับแฟนๆของลิศได้มาเจอกันในวันนี้นะครับก็นะครับจะขอส่งท้ายนะครับ กับเพลงนี้ละกันนะครับแฟนคลับคงรู้ดีว่าลิศจะร้องเพลงนี้เป็นเพลงปิดท้ายเสมอนะครับแต่ว่าปกติจะร้องเป็นเวอร์ชั่นเร็วนะครับวันนี้เอาเวอร์ชั่นช้ามาร้องกันกับทุกคนนะครับรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปครับ